อยู่กันสองคนค่ะ ป๊าป๊าไปถ่ายละครต่างจังหวัด
บา ยเบ
ป๊าป๊าไปถ่ายละครต่างจังหวัดสามวันเลย
เบ เบ
อืม อืมอืมป๊าป๊า
ป๊าป๊า
<laughs> เฮ้ย ใครเนี่ย <laughs> ห้ามดื้อนะคะ อยู่กันสองคนเนี่ย <laughs>